แนะนำคนแรกก่อนคุณไฟ Mikasa นั่นเอง
สวัสดีครับ
คุณไฟครับถามห้องแรกไปแล้วเมื่อกี้ว่าวันหยุดเนี่ยคุณไฟมีวิธีผ่อนคลายอะไรแนะนำให้กับทางช่องแชทบ้างครับ
ผ่อนคลายเหรอครับ
อืม
ก็ผมไม่อยู่อย่างเดียวผมเล่นแต่ผมเล่นแต่ดอท
อันนี้เป็นโปรดอทด้วยสำหรับคุณไฟนะฮะก็วางวางมานี่ถ้ามีทัวร์ภาคน่าจะไม่มีโอกาสได้มาเล่นแน่เลยนะเสียดายขอบคุณมากๆนะฮะคุณไฟบอกว่านี่เลยซัดเต็มวันหยุดจัดโดต้าเลยแล้วกันนะฮะ
ขอขอน้ำหมูเน้นๆสักทีแล้วกัน สักปืด
น้ำหมูเนี่ยเอ้ยเฮ้ยมีฝากต่อด้วย
อะไรนะ
เปล่าน้ำหมูผมคิดถึงได้เฉยเปล่าผมจะไปปกป้องพี่ไง
อ่ะ
พูดแล้วนะ ไป
คนที่สองแนะนำให้พี่ต้นกล้ารู้จักเป็นเอกฮาร์ดร็อกเกอร์มิสเตอร์ฮีโฟนั่นเองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่เอกครับ
สวัสดีครับพี่ต้นกล้าครับ
พี่เอกครับวันหยุดมีวิธีผ่อนคลายยังไงบ้างครับ
อยากผ่อนคลายใช่ไหมฮะเพียงสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสามารถที่จะเป็นร้อนในผ่อนคลายได้นะฮะเราก็ได้
เดี๋ยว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 โฆษณาอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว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 อะไรวะเนี่ย
สามร้อยบาทเท่านั้นครับเราจะได้ผ่อนคลายครับผม
อะไรวะเนี่ย
หาที่ไหนไม่ได้ครับครับผม
ท่านที่สามนักล้านนี่คือคุณฟลุ๊กครับพี่ต้นกล้าฟลุ๊กมีวิธีผ่อนคลายไหม
สระสระผมอยู่บ้านครับ
สระผม
พี่บุ๊คทำไมต้องเป็นเรื่องสระผม
คุณฟลุ๊กแขกรับเชิญพิเศษคือพี่ต้นกล้านะ
โอ้สวัสดีครับพี่ต้นกล้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่น้ำหมูพี่น้ำหมูน้ำหมู
ครับผม
มีวิธีผ่อนคลายยังไงบ้างครับ
นวดครับนวดนวดนวดอันนี้วันหยุดต้องนวดต้องนวดต้องออก
นวดที่ไหนเหรอพี่บาส
มันแล้วแต่ไอ้แทนไอ้ไอ้ไอ้เด็กนรกมึงจะถามอะไรเยอะแยะ นวดที่บ้านที่บ้านมีเก้าอี้นวดอะไรก็นวดไปให้คนอื่นนวดอะไรอย่างงี้
คนต่อไปน้องพีน้องพีวันหยุดว่าไงมีผ่อนคลายอะไรแนะนำบ้าง
ครับวันหยุด <coughs> ในการผ่อนคลายของผมคือเล่นโหมดที่ดีที่สุดของวงการโดตาครับพี่ What
ยังยัง
โหมดที่ดีที่สุดผมแนะนำทุกคนครับผมเทอร์โบครับ Turbo Mode คือโหมดที่สังคมดีๆรวมตัวกันอยู่ครับใน community Dota ครับผม
นี่ได้ได้อะไรวะเนี่ยไม่ได้อะไรใช่ไหม
ไม่อันนี้
ไม่ได้อะไร
ผม confirm ผม confirm ดีจริงยกเว้นไอพีเนี่ยไม่ดีอยู่คนเดียวเนี่ย
พี่ต้นกล้าในที่สุดเราก็ได้เล่นเกมด้วยกัน
น่าใช่ครับในที่สุดเลย
ปากปาดแป้ด้วยนะพี่ต้นกล้าครับน้องพี
จัดหนักจัดเต็มครับ
อ่ะพี่เสมพี่เสมล็อกลีครับวันหยุด
สวัสดีครับ
วิธีผ่อนคลายยังไงบ้างครับ
สระผมสระผม
สระไปแล้วเขาสระนั่งนั่งเซ็ตผมครับนั่งเซ็ตผมเลยครับนั่งเซ็ต
เซ็ตผมนะผ่อนคลายผ่อนคลาย
มาถึงไอ้เต้เต้ฮะนี่
พี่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 
อ๋ออ๋ออันนี้โปเต้โปเต้
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้นกล้าสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต้น้องรักมีวิธีผ่อนคลายไงบ้างคะ
ส่วนมากผมจะเป็นสายออกกำลังกายครับจะเล่นฟิตเนสเอ่อเพาะกายเพาะแขนเพาะขา
มัวมัว
ตามตามนี้ฮะ
โอ้
โอ้
เป็นสาย
สุดยอด
ครับ
การพักผ่อนคือการออกกำลังกาย
ความสุข
อยู่ดีๆก็เหนื่อย
แทนนี่แทนนี่วิธีผ่อนคลายของแทนนี่เนี่ยมีอะไรบ้างเหรอ
เออผมชอบใช้ตังค์ครับ ก็คือว่างๆนี่คือแบบผมจะชอบบินไปหลายๆที่แล้วก็แบบว่ากลับมา stream ต่อครับก็คือถือว่าแบบผ่อนคลายแบบชั้นสูง
พี่ต่อยพี่ต่อยพี่ต่อยได้ไหมพี่ต่อยแทนได้ไหม
พี่บาสพี่จะต่อยผมทำไมเนี่ย
ต่อยพี่ก็ต่อยแทนอ่ะที่พุ่งตรงเลยเจอหน้าพี่ก็ต่อยเลย
สวัสดีครับพี่ต้นกล้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แสดงว่าตอนนี้คือแบบก็ไม่ได้บินบ่อยเงินเหลือดิ
ใช่ครับก็แบบพยายามจะใช้เงินให้หมดแต่คือแบบว่าพยายามแล้วจริงๆครับพี่
แทนนี่แล้วแล้วที่ที่ประเทศไทยหนาวๆอยู่นี่เป็นเพราะอะไรนะ
อ๋อพอดีประตูบ้านผมแบบว่ามันมันเสียครับมันเลยแบบว่าแอร์ออกไปนิดนึงขอโทษพวกพี่ทุกคนนะครับ
หนาวเกือบตาย
เนี่ยแหละ
เดือดร้อนไปทั่วเลยเนี่ย
น้องพีว่าไงน้องพีว่าไงกับอันนี้ของแทนนี่น้องพี
เออเออ
แทนนี่มึงโดนกูนัวแน่
เฮ้ยอยู่นี่มันจะโดนทุกอย่างไม่ได้
ปกติพี่ก็พี่ก็ไม่ชอบแทนนี่แล้วนะเจอโพสต์เมื่อกี้นี่คือเกลียดเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่
อาทัศสุดท้ายพี่ต้นกล้าคือพี่ทอฟฟี่นั่นเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่ท่ามกลางอยู่ท่ามกลางผู้ชายรู้สึกทำตัวไม่ถูก
ผู้หญิงผู้หญิงคนเดียวในนี้ผู้หญิงคนเดียวในนี้
จ๋า
ผ่อนคลายยังไงบ้างอะวันหยุดอะ
เฮ้ยพูดได้เหรอ
อ่าได้ได้
ไม่ได้เหรอพี่อะไรอะ
เอาไป drink ออกไป drink ออกไป drink
อ๋อ
อ่าแล้วก็สุดท้ายนะที่มาร่วมสนุกแขกรับเชิญก็คือพี่ต้นกล้านั่นเอง
ครับสวัสดีครับครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
สุดยอดสุดยอด
ฝากนัวเอ้ยฝากดูแลพี่ต้นกล้าด้วยครับฝากดูแลพี่ต้นกล้า
ผมจะดูแลเป็นอย่างดี
นี่พี่ต้นกล้าครับมีวิธีผ่อนคลายวันหยุดแนะนำไหมฮะ
วิธีผ่อนคลายวันหยุดเหรอเอาเอาเอาแบบตลกหรือเอาแบบไม่ตลก
เฮ้ยได้หมดเลยพี่
ไม่อืมคือถ้าถ้าถ้าธรรมดาผมก็จะหาอะไรฟังที่มันไม่ใช่เรื่องผีครับ
อันอันตลกอะครับผมอยากฟังอันตลก
อันอันตลกใช่ไหม
โอ้ตึงเลยเนี่ยไปกดดันเขา
คืออันนี้อันนี้จะเหมือนเหมือนเหมือนแทนนี่เนาะก็คือปกติผมก็ชอบบินเหมือนกันแต่แบบพอดีคณะคณะที่ผมบินเนี่ยจะบินกันประมาณตีสี่ถึงตีห้าประมาณนี้
คือบินไปต่างประเทศ
นั่นพระครับผมนั่นพระ
อ๋ออ๋ออ๋อครับอ่านั่นแหละครับตลกของผมนะครับ
ทำไมพี่เสมรู้ว่า
เออพี่เสม
ก็พี่เสมเป็นพระพี่เต้พี่เสมเป็นพระ
เขาบินกับกูแหละเขาบินกับกูเนี่ยแหละ
สุดยอดจริงพี่พี่พี่เสม
โอเค
วันนี้วันนี้กดเป็นไงนะพี่
เออ
เอ่ออ๋อเรามี quest เป็นสามารถเปิดไมค์ได้ตลอดนะครับจะ
พี่เอกเป็นสีชมพู
เอเชียนะครับพี่เอเชีย
แต่งตัวเป็นเอฟเลย
เฮ้ยน่ารัก
พี่จะได้เป็น killer บ้างใช่ไหมอยากเป็น impostor
แต่เมื่อกี้นี่เอฟไม่ได้เป็นเลยไม่หรอ
เฮ้ยพี่เสมพี่ใส่สีส้มเหมือนชีวิตจริงเลยพี่
นั่นนั่นจีวร Yes yes I will change my color แล้ว
โอเค
ผมขอ
โอ้ยพี่
ได้เปรียบไปแล้วครับผม
ไข่กุญแจ
เฮ้ย
คุณฟุ๊กมีสแกน
แล้วอ่ะ
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
พี่ผมไปกับพี่พี่บาส
โอเคโอเค
นี่อย่าทำพี่
ไม่พี่
ไม่เดี๋ยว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 
ไฟไฟมีสแกนเหรอ
มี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 
ต้องพี่
เฮ้ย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 
ไม่ออกไป
ต้องพี่
เพื่อ
กำลังไปซ่อมไฟ
ผมซ่อมไฟอยู่ครับ
แถวนี้มันอันตรายจังวะ
สแกน
ผมผมซ่อมเองผมซ่อมเอง
พี่สแกน
ไฟไฟ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ผมซ่อมไฟ
ไหนไหน
ซ่อมไฟ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
Don't worry Don't worry
ดูสแกน watching my brother สแกน
แล้ว
แล้วไฟแล้วไฟสแกนเสร็จแล้วไฟจะยืนยันพี่ได้ยังไงอะ
นี่ไงปาเต้มาแล้ว
เว้ยหน่อยพี่
ปาเต้มาแล้วพี่
ไฟสแกนเสร็จไปแล้ว
เดี๋ยวคนเยอะพี่เอก
ตอนนี้มันต้องกลัวกูยืน
ไฟ ไฟมันหลอกว่าสแกนเหรอพี่
ไม่ได้รอฮัลโหล
ไฟสแกนจริง แต่ไฟไม่รู้ว่ากูสแกนหรือเปล่าไฟไม่ได้ดู
มันมีคนมาเพิ่ม
งั้นผมได้ยินแล้วตะกี้ผมได้ยินแล้วพี่
ไปแล้ว
สแกนไม่รอเพื่อนผมว่าจานฟุกเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาพูดถึงไฟ
จานฟุกไงไฟฟุก
พี่ใส่หูฟังมาเนี่ยลูก
ไฟฟุกไม่ใช่ชื่อเดียวกันเหรอไฟฟุก
แม่อยู่ฟุกแม่อยู่
ไฟฟุก
Where are you นาคราช
Where you
ไอโอเว่นไลท์ไซ
right side
อ๋อโอเค right side up
We don't we don't see you นักรัฐ
แกแกพูดความจริง
ก็ใช่ ผมพูดความจริงไปทำ quest ครับ
ทำไมวะพูดไม่ออก
พูดเพราะพูดคนเพราะเลย
พูดจริงจริงหรือเปล่าคุณฟุก
จริงครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ผมใช้ sense นะจานฟุกจานฟุกพูดเพราะแสดงว่าโกหก ใช่แล้ว ผมว่าจานฟุก
โอ้โหคุณไฟว่าว่าละอย่าเป็นพวกเขาอีกคนหนึ่งเลย
อ่าอันนี้ผมอันนี้อันนี้ผม skip จริงอะ
ผมว่าแทนนี่ว่ะ ผมจัดแทนนี่ก่อนเลยแล้วกัน
พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กขอร้องละขอร้องละอย่าอย่านั่นเลยพี่
แทนนี่มันเงียบมากเลยเว้ย
skip ดีกว่า
ผมสงสารแทนนี่
skip พี่ skip skip
ผม skip ผม skip ผม skip
ให้มันเล่นให้มันเล่นให้มันเล่น
skip skip skip
ผม skip จริงผม skip จริงผม skip จริง
ถือถือว่าผมขอละ
อยากรอ skip อยากรอ skip
พี่
ต้องเล่นกันต่อยาว
โอเคโอเคอยู่ไม่มีอะไร
ยาวไปคืนนี้ยาวไป
โอเคโอเค
หน้าโหวตไอ้แทน
แทนนี่ไหว
หน้าโหวตไอ้แทนว่ะ
เราต้องมีเหตุผลเราต้องมีเหตุผลอันนี้เราต้องมีเหตุผล
ไปให้
ผมซ่อมซ่อมอยู่ซ่อมอยู่อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยมีคนอุ้ย
อุ้ยอุ้ยคนอุ้ยมีคนตาย
ไปแล้ว
เฮ้ยศพศพศพนี้ไม่ใช่เออไม่ใช่
มีมีสติ๊กน้องพีแล้วก็
ทอฟฟี่
ไม่ไม่ไม่ใช่กลัวพี่เอกด้วยอยู่ขวาล่าง
ที่ไหนครับพี่ต้นกล้าที่ไหนครับพี่ก้า
เนี่ยเจอเจออยู่ในห้องห้องห้องขวาบนอ่ะห้องขวาบน
เดี๋ยวนะจานฟุก
ขวาบนห้องสแกน
พี่เต้จานฟุกใช้จิตสังหารฆ่าได้นะ
เออจริงจริงอันนี้เชื่ออันนี้เชื่อเลย
สังหารอะไรอีกอะพี่เราเดินด้วยกัน
โอ้ยผมเคย
ผมเชื่อ
skill นี้ของพี่
พี่ชายเยอะเกินพี่พี่ร่ำเรียนมาตอนไหนวะเนี่ย
นี่เจอที่ไหนเจอที่ไหนกล้า
ขวา
กล้าเจอที่ไหน
ขวาขวาบนครับขวาบนเนี่ย
ขวาบนเหรอ
เพิ่งอยู่กับเพิ่งอยู่กับน้ำหมูเมื่อกี้
ใช่ใช่
อ่ะอยู่อยู่อยู่กับน้ำหมูตรงไหนอยู่กับน้ำหมูตรงไหน อยู่กับน้ำหมูตรงไหน
พี่เจอศพบ่อยจังนะ
เฮ้ยเอารอบที่แล้วยังไม่เข็ดนะ
เอาเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
ไปแล้วกันแทนนี่ไปแทนนี่ไป
ผมอยู่ไหน
แล้วไปไหน
ไม่เอาไม่เอาพี่
ขวาบน
มีสวนนะมีสวนนะ
ขวาบนขวาบนขวาบน
ผมอยู่ขวาล่างผมอยู่ขวาล่าง
ถ้าตรง
อยู่สองคน
ขวาล่าง
ไอ้ไฟอยู่จริงไอ้ไฟอยู่จริง
ผมยืนทับตัวพี่อยู่พี่เอกผมยืนทับตัวพี่อยู่
ไฟสแกนแล้ว
อ่า
พี่เอกพี่เอกโกหก
หรือว่าจะเป็นการ self report my brother
ผมยืนทับตัวพี่เอกอยู่ฮัลโหล
พี่ท็อปอยู่ไหนพี่ท็อปตอนนี้
ผมว่าอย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 ่าเพิ่งโหวตแป๊บนึงนะเดี๋ยว
ขวาบนนี่แหละเพราะว่าพี่เดินมา
Detective พี coming
อ่ะพี่พี่มึงอยู่กับใครนะอยู่กับนักรัฐไม่ใช่
อยู่กับนักล่า
ไม่ใช่ผมนักรัฐพี่เอกแล้วก็พีอ่ะสี่คนอ่ะ
แล้วก็ไม่ใช่พี่โบเต้เพราะว่าเปิดไฟคนเดียว
มั่วมั่วปาเต้
อันนี้ศพขวาบนพี่ฟุ๊กนักราช
เท่าที่เท่าที่ผมฟังฟังมานะคนที่เป็นไปได้มากที่สุดนะ อันนี้ผมไม่ได้อคติหรืออะไรเลยนะแทนนี่แทนนี่ทุกคนโหวตแทนนี่
โอ้โห
พี่ทอฟฟี่ช่วยผมหน่อยพี่ผมกำลังตามพี่ไปไอ้กดไฟดับอ่ะ
แต่แต่แต่ว่าที่แยกกับ
พี่โเต้โหวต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 พี่
โเต้โหวตพี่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 เต้โหวตพี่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 เต้
เฮ้ย ผมขอโทษพี่ แต่ชื่อพี่มันเข้าหูเป็นชื่อสุดท้ายพี่
เซนส์พีเซนส์พีมันน่าสนใจจริง
ทฤษฎี
เสื้อแทนนี่ตลอด
กูดู
สิบวิทำได้ทำได้
อะไรวะเนี่ย
แถวนี้แม่งอันตรายวะ
เอ้ย
อุ้ยไฟเป็นหรือเปล่า
ผมเป็นที่ตายแล้วแล้วพี่
เอาว่ะ
แปด
ยัง
แปด
ยัง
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 โอ้ย
แหม
สมกิ้งกุงไก่กิ้งไก่กุงกิ้ง
ไอ้ดาวนี่มันอยู่
อะไรวะเนี่ย ดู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 น้องพีดูหลุมดูดหลุมดูด
แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ไก่กุงกิ้ง
พี่ดูดแล้ว
ดู
จริงป่ะ
เฮ้ยเดินไฟดับดูไม่ได้ไฟดับมีคนตายมีคนตายมีคนตาย
ไม่ใช่แถวนี้
ไอ้วะน่า
มีคนตาย เอ้า
สมสมน้ำหน้า
เอาแล้วเอาแล้ว
สมน้ำหน้าพี่ตายด้วย
ไฟ
ใครอะ
ไอ้แทนแน่ๆเลย
ไอ้ไฟมันมันฆ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ้า
สแกนแล้วออก
ไอ้แทนเลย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 แทนนี่แทนนี่แกแกมันต้องตายไอ้แทน
ไม่ใช่พี่
ผมว่าโดนหลอกมาตลอดเรื่องสแกนว่ะ
เมื่อกี้ไฟมันอยู่ข้างหลังกูไม่ใช่หรอ
ผมอยู่ไม่เมื่อกี้อยู่กับพี่กับพี่เอก
ไม่
ยังไง
ไม่อะไรพี่
แล้วมันมืดจะเห็นได้ยังไงสแกนแล้ว
พวกเราโดนหลอกมาเสมอ
ยังไงวะ
ไม่
จะเชื่อใครได้เนี่ย
แต่คือเซนผมอ่ะคือบูกันเองขึ้นมาเนี่ยพี่เอกกับ
กูมันเองก็แย่แล้ว
เขาสแกนกันเองแบบแล้วเขาไม่เคยสแกนพวกเราโดนหลอก
แต่แต่แต่คือแบบว่า
คือต้องเลสเซเลยว่าไฟสแกนแล้วจริงๆ
เอางี้เอางี้
พี่ถ้า
เอางี้
พูกันเองผมก็เสียเปรียบอีกแล้ว
ไม่ต้องมาเสียเปรียบไม่ต้องมาเล่นบทเหยื่อไอ้แทนต้องไปแล้ว
พี่ต้นกล้า
at the moment ที่แบบผม
Get out
walk in the โถงทางเดินอ่ะไฟก็เจอแบบ found the ศพแบบ behind him เลยอ่ะ
เอ้า
โอ้โห
ใช่เลย
แล้วทำไมผมอะพี่
แล้ว
อะไรวะเนี่ย
ผมว่าไอ้ไฟอ่ะตะกี้
สีเหลือง
ผมเดินผ่านออกมาแล้ว
สีเหลือง
ไฟกับสีสีขาวอยู่ตรงนั้นอ่ะ
แทนนี่เลย
แทนนี่ครับผม
พี่เชื่อ sense ผมเหอะจริงๆพี่
เออผมเชื่อ
ว่าเห็นใจคนที่โดนนัวมาด้วยกัน
กูเชื่อกูเชื่อ sense มึง
แล้ว
กูเชื่อกูเชื่อ sense มึงแทนกูเชื่อ sense มึงว่าว่าไม่จริง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไฟไม่ สแกนมันพูดกันเองพี่
ไม่จริง
กูไปกับพี่เอกมันจะพูดกันเองทำไมวะเนี่ย
ไม่ไม่
เอลวี
ไม่เชื่อใครทั้งนั้น
ไม่ ไม่ไม่
หลุมดูดอยู่เลย
ไม่รอดแล้วมึงอะไม่รอดแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่จริง
ฟุก
ๆไอ้ไฟไอ้ไฟขอร้องละ
พี่ฟุกพี่ฟุกพี่ฟุกในฐานะครอบครัว for fun ครอบครัว for fun ของเราพี่โหวตโหวตแทนเดี๋ยวนี้พี่
เอางี้ไม่งั้นก็โหวตแทนนี่ออกก่อนนะแทนนี่แทนนี่ก่อนแล้วค่อยผมก็ได้อ่ะ
พี่เอกถ้าเกิดโหวตผมอะคือมันแพ้แล้วพี่
เออ
โหวตไอ้ไฟดีกว่า
หมายถึงพีเหรอ
อย่านะ
อะไรวะเนี่ย
ผม
โอ้โห
โอ้โห
ไปสแกนแล้ว
อะไรเนี่ย
ช่วยด้วยกูตายได้เลย
ไปนะ
กูรอกูรอกดปุ่มแล้วโอ้โหแล้วไฟดับด้วยกูดีแล้ว
ไฟดับด้วย
กูดีแล้ว
โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะพี่
โอ้โหแทน
ชัดเลย
ไอ้แทนแน่ๆกูดีแล้วกูดีแล้วกูดีแล้ว
เลยปลอมมาก
แทนนี่ครับพี่
พี่บาส
ดีแล้วผมดีแล้ว
พี่บาสแก้ไฟก่อนพี่ แก้ไฟก่อน
พี่แก้อยู่พี่แก้อยู่พี่
แก้อยู่
โอ้ย
แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้ว
พี่บาสพี่บาสเอายังพี่เอายังพี่บาสพี่บาส
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอ้ยเอามันออกไป
นั่นไง
เอามันออกไป
แทนนี่
เอามันออกไปเดี๋ยวนี้
ฟังฟังผมก่อนฟังผมก่อน
เอามันออกไป
อย่างเดียวพี่ต้องกล้า
เอามันออกไป
ล้วนๆ
เอามันออกไปจากยานเดี๋ยวนี้ เอามันออกไป
ผมผมจะคุยกับพี่บาสว่าจะแก้ไฟหรือยังจะเอาหรือยัง
พูดไม่ต้องพูดแทนนี่
พี่เอกมันไม่ใช่อย่างที่พี่ฟังมันมันผิดหมดไปแล้ว
เออจริงจริงนะแทนมันก็จริงอยู่นะแบบเซนส์มึงแบบจริงจริงเลยอ่ะจริง พี่เออพี่ก็จะฟันผมเหมือนกันพี่น้องหมู น้ำหมูพี่พี่พี่อยากได้เลือดผมปะ
น้ำหมูน้ำหมูจะฆ่าใครน้ำหมู
อ่าผมผมผมยืนตรงนี้อ่ะพี่พี่ฆ่าผมเลยอ่ะ
พี่พี่
ตายแล้ว
พี่ฆ่าผมเลยอ่ะ
พี่รอบรอบนี้พี่ขอพี่
พี่เลือกเลยอ่าได้ได้
ได้เลยน้ำหมู
ผมขอยืนดูผมขอยืนดู
ผมผมผมขอตายหน้าโปรเจคเตอร์เอา
ใช่ใช่ใช่
ผม present งานผม present งาน
ผมขอขอยืนดูหน่อย
เสนอแผนการตลาดในวันนี้
เออหนึ่งสอง
โอ๊ย
ทำไมเป็นผม
พี่พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษทุกอย่างจะเรียบร้อยทุกอย่างจะเรียบร้อย
ทุกอย่างจะเรียบ
ทุกอย่างจะเรียบร้อ ย
พี่บาสผมขอโทษพี่
พี่โอเต้แทนนี่มันสั่งผมมาแทนนี่มันสั่งผมมาพี่โอเต้
เมื่อกี้แทนนี่เรียกว่ามันมันพุกกันเองแทนนี่เรียกหูไม่มี
ไม่ไม่
ไม่มีคำว่าพี่แล้วแทนนี่
เออพวกเขา
ลืมบุญ
มันเป็น
ลืมบุญ
สรรพนามผิดไปนิดนึงพี่
รวยแล้วไงรวยแล้วไงรวยแล้วเหยียด
ไอ้ยพี่เสียงอะไรเนี่ยพี่
อันนี้ก็ดู
พี่พี่โอเต้ตะกี้แทนนี่ทักเฟซมา
โอ้พี่มึงมองกูทำไมเนี่ย
แล้วที่มันทักเฟซมาผมบอกว่าเอาพี่โอเต้ออกให้หน่อยเดี๋ยวให้สิบบาท
ไม่ไม่ใช่พี่ผมไม่มีหนังไปกับใครทั้งนั้นพี่
ไอ้เต้มีค่าสิบบาทเนี่ย
โอ้โหเห็นได้ชัดเลยว่าแทนนี่เป็นคนยังไงอะ
พี่
พี่ฟุกโดนแน่
ผมผมเป็นคนปกติพี่ ผมเป็นคนดีแน่นอน
โอเคโอเคโอเค
ผมเป็นคนดีครับ ผมเป็นคนดีครับ
เต้วนอยู่เต้วนอยู่
พี่ฟุกโดนแน่พี่ฟุกโดนแน่
โดนแน่โดนแน่
มีสแกนมีสแกนมีสแกน
โดนแน่
โดนแน่โดนแน่
รอพี่ก่อน
โดนแน่โดนแน่
ผมไล่ตามพี่ฟุกอยู่ผมไล่ตามพี่ฟุกอยู่
มีสแกนมีสแกนมีสแกน
พี่เสไปกับผมเลยพี่ผมกลัว
โดนแน่
ไปดับไปดับไปดับ
โดนแน่โดนแน่โดน
มีคนตายมีคนตาย
ผมด้วยช่วยผมด้วย
ไป
พี่ฟุกโดนผมพี่ฟุกโดนผม
ซอมบี้ซอมบี้
ใครอะใครอะใครอะ
เฮ้ย
ไฟดับไฟดับ
ตรงหน้านี่เลยตรงหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่าไม่มีใครตาย เกมบั๊ก
เออจริงจริงจริงทำไมผมเห็นว่าคนยังอยู่สิบคนเหรอพี่
เมื่อกี้ข้างขวามีใครบ้างนะข้างขวา
พี่เต้
ผมอยู่ข้างขวา
เต้มี
พี่ขัดจรวดอยู่ค่ะ
ใช่พี่
คุณฟุ๊กมี
พี่เอกตอนไฟดับผมเดินสวนกับพี่ยังไม่รู้เห็นเปล่า
มีสีชมพู
ไม่เห็นน่ะน้องพี่เดินสวนไปทางไหนอะ
ผมมากดโหนดครับ
อ๋อโอเค
เอกเจอตรงไหน
เฮ้ยพี่เอกพี่เอกใช่เหรอ
เอาเดี๋ยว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 
พี่เอกใจเย็นใจเย็นทำไมเป็นผม
ยืนยันนี่เนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อันนี้อันนี้เจอตรงไหน อันนี้เจอตรงไหน เจอตรงไหน เจอตรงไหน
หน้าห้องไฟ
โอเค
พี่เอกพี่เอกถ้าผมตายผมจะกินคุกกี้นกอ้วนพี่ทิ้งซะ
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
กินแผ่นเดียวพอที่เหลือเก็บมาให้ด้วย เฮ้ยแต่ว่าพี่ยังไม่ได้บอกเลยนะว่า
น่าจะตายนะ
ใครอ่ะ
พี่สภาพ
ไม่เอกคำพูดคำว่าโอเค หลังจากที่ทีมอะไรคือคำตอบ ไปแล้วครับ
We go together we go together
แย่ผมไม่ไฟ repair repair the ไฟ
We go together
ที่เหลืออะไร
วิพี่พี่ซ่อมพี่พี่พี่เบรกพี่
แต่นี่เป็นศพยังฆ่าผมได้เหรอ
Close the door
ได้ได้ได้เราอยู่เราอยู่เราอยู่
No one no one close the door
ถ้าไม่ตายมาถ้าไม่ตายกับผมคนนึงถ้าไม่ตาย
ระวัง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 
Stay go together นักราช I'm going to kill you right now
ถ้าไม่ตาย
สวยสวยสวยพี่เปิดพี่เปิด
โฟกัสเฮียถ้าไม่ตายดาวยูด
Someone go with me
อยู่นี่อยู่นี่ I'm here with you นักราช
Where are you Where are you
สตาร์ดัสไอโนซี
Yeah no one no one watching the star
Yeah
คำคำ
โปเต้ come with me come with me
you right now come with you right now
Help me help me โอ้ แก้ the fire แก้ the fire now.
โอ้ชิ
We need someone to get the fire.
The ghost
อย่าไรโอ้ยผมตาย
The ghost อาปันปวนอันตี้
ผมจะไม่ให้พี่สแกนพี่
ดวงวิญญาณแทนนี่ปั่นป่วนอันตี้ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอ้โปเต้ where are you?
ทำไมพี่ไม่ report อ่ะพี่
ไปเข้าไฟเอ้ยเดี๋ยวพี่
พี่ท็อปทำไมพี่ไม่ report อ่ะ
พี่หาศพอยู่ว่าศพอยู่ตรงไหน
โอเคงั้นก็เป็นพี่ทอฟฟี่กับไฟแล้วพี่
ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉันฉันฉันโดนนัว
ผมวิ่งมาเจอพี่ท็อฟฟี่แล้วแบบเจอศพสองอันแล้วพี่เขาไม่ report อ่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ก่อนที่ฉันจะเข้าไปเจอน่ะ ฉันก็เห็นมิคาสะสีดำใช่ไหมแล้วก็
โอ้โหเพลงมาโอ้โห
สีเขียว
คนนั้นคนนั้น
ฉันแค่สงสัยอยู่สองคนคือสีดำกับสีเขียว ที่อยู่ในห้องกับเมื่อกี้นี้
ห้องไหนเนี่ย ผมวิ่งมาผมเจอพี่ยืนอยู่ใกล้ศพสองอันเนี่ยพี่
ฉันเอาฉันซ่อมไฟ ฉันซ่อมไฟแล้วออกมาแล้วฉันก็เอ๊ะ
อยู่ในห้อง
report
อยู่ในห้องกันสามคนพี่
ฉันก็สังเกตดูว่าศพอยู่ตรงไหน
เอางี้ครับผมจะบอกให้พวกผมไม่มีเวลาไปหาเพลงมาเปิดแบบนี้หรอกครับพวกผมต้องทำ quest
ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน ฉันเป็นชาวบ้านหนึ่ง ฉันตั้งใจทำ quest
ถ้ามัน double kill อ่ะ พี่ทอฟฟี่จะ report ทำไมวะผมว่า
ไม่เพราะว่าไฟวิ่งมาเจอไง
เมื่อกี้แกยังว่าฉันไม่กด report พอฉันกด report แกก็แบบว่าฉัน
พี่กดช้าเพราะผมเห็นศพก่อนแล้วพี่ค่อยกดฮัลโหล
ทำไมทำไมกดถ้าเกิดฉันกดถ้าเกิดฉันกดได้ฉันก็กดได้
พี่มาก่อนอ่ะพี่
ไม่ผมว่าพี่ทอฟฟี่เป็นคนดี
ฮะอะไรนะ
ฮะ
แบบนึงนะเจ็บคอแบบนึงเอาใหม่เอา ใหม่
You boost you boost by twenty decibel ชัวร์เลยอ่ะ
No no not me no
Sometimes
No no no
we are the brother.
No we are
ใช่หรอ
we are the brother. No
Yeah.
พี่เสมเป็นคนดีหรือเปล่า
พี่ท็อปไม่พี่ทอฟฟี่แน่ๆพี่ทอฟฟี่แน่ๆอันนี้จริงจัง
I am among I am
ทำไมผมคิดว่าไฟวะ
ผมก็แย่แล้วผมวิ่งมาเจอทอฟฟี่มาโซฮัลโหล
ถ้าเกิดเธอสงสัย
โอ้ทอฟฟี่
สีดำก็น่าสงสัย
โอ้ทอฟฟี่
ไม่พี่การ double kill
ฉันเอาเติมค่ะ
โอ้
ฉันมีการมั่นใจค่ะสีดำสีดำฉันบอกว่าสีด
พี่ฟุ๊ก
มันจบแล้วพี่ทอฟฟี่ มันจบแล้ว
พี่เขาคือพี่ไม่พี่ฟุ๊กพี่เอกพี่โหดไปเกินไปพี่เอกพี่เอก
ขอลาก่อนขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับห้องนี้
ขอบคุณครับ
ครับผม
ว่าหน้าจะได้มาร่วมสนุกกันอีกนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อันนี้จบในเกมนะครับ จบในเกมนะพี่ฟุ๊กจบในเกมนะพี่
ไม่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 ทางแล้วไม่ไม่แล้ว
จบจบในเกมนะพี่ทอฟฟี่จบในเกมนะ
โอเคค่ะ
พี่ฟุ๊กพี่ฟุ๊กอย่าแขนนี่จบในเกม
ไม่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 
ไอ้ยืนมองหน้าอยู่เนี่ย
โอเค
แทนนี่จบในเกมนะแทนนี่
อ่าจบจบจบเดี๋ยวจบในชีวิต
แทนนี่แทนนี่จบในเกมนะ
ครับ
แทนนี่แทนนี่จบในเกมบ้านแทนนี่
ผมจบในเกมพี่
ผมจบในเกม
ทุกคน
นะพี่หนุ่มพี่เสพแล้วนะจบในเกมนะพี่
จบ
ครับครับครับ
จบในเกมแน่นอนไอ้เต้
แพ้แพ้ในเกมไหมพี่
เล่นต่อไหมหรือไง
เกมสุดท้ายพี่
มึงจะให้มึงเป็น
มึงแค้นแหละ
คือแทนนี่อยากเป็นแล้วก็มาฆ่าพี่
ไม่ไม่ไม่ผมไม่เคยแค้นใครพี่
จบในเกมแทนแทนนี่จบในเกมนะ
แค้นเลยแทน
ไม่จริงพี่พี่ดูคลิปแทนนี่อยู่แทนนี่หัวเราะแบบกากเลยตอนแบบว่านัวพี่ออกได้อะแทนนี่
อันนั้นมันแค่แบบเป็น acting พี่ acting
นี่กำลังยิ้มเขินใช่ไหมที่พี่เอกไปดูคลิปแทนนี่ด้วยแทนนี่
ไม่ไม่ผมไม่เคยเขินอะไรเลยพี่
ไม่เคยเขินอะไร
งะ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 
พี่พี่ทำอะไร
กูไปกูไปกูเขินตัวบิดแล้วตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวผมเปลี่ยนนั่นละเปลี่ยน intro ละ
เปลี่ยนอะไรงะงะงะละ
งะงะงะงี้
เล่นต่อไหมเล่นต่อไหมเล่นต่อไหม
เอองะงะงี้อะไรอย่างเงี้ยยิ้ม
เล่นต่อกันไหมครับเล่นต่อกันไหมครับ
แต่พี่ว่าพี่พี่พี่ถอนพี่ถอนพี่ถอน
เข้าแถวก่อนเข้าแถวก่อนเข้าแถวเข้าแถว
ไปไหนไปไหน
แถว
ไปไหนหมูไปไหนหมูไปไหนไปไหน
ไปไปไป
น้องแพทน้องแพทแต่งตัวพี่น้องแพท
พี่น้ำหมูพี่น้ำหมูไปล่าผอนอีกแล้วเหรอ
พี่ไม่ได้ล่าผอนวันนี้พี่จะไปเดซี่
อ๋อนึกว่าล่าผอน
เช็ดเคเดซีว่ะพี่น้าหมู
ผมมีเซิร์ฟด้วยเหรอ
น้องแพท
พี่ไม่มีเซิร์ฟพี่ไปหิ้วไอไปอยู่เซิร์ฟคนอื่น
พี่เอกพี่
หนูอยู่นี่พี่
พี่เอานี้เหรอพี่น้องแพทนี้เหรอ
แต่งตัวคู่กัน
อะไรวะเนี่ย
ไม่เห็นเหมือนเลย
แยกกันรถเหรอแยกกันรถเหรอแม่งเอ้ยโอเคงั้นขอบคุณทุกคนมากครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนครับ